ตอนนี้นะคะเราจะปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนนะ แต่ว่าเป็นสถานที่อยู่ของน้องปลานะคะ เราก็จะทำบุญนะคะในการปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำธรรมชาตินะคะ เราก็จะอธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ เพื่อปล่อยชีวิตนะคะ ให้น้องๆทั้งหลายน้องปลาที่อยู่ตรงเนี้ย ให้เขาได้ไปเติบโตในแหล่งน้ำธรรมชาติ เขาจะได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ แล้วก็ขอให้ชีวิตของเราทุกๆคนเนี่ย ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ รวมถึงตัวอาจารย์ด้วย แล้วก็ครอบครัวของพวกเราทุกๆคนนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิต ก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ แล้วก็หากมีวิบากกรรมใดที่มาเป็นกรรมตัดรอนด้วยทรัพย์อริยทรัพย์โภคทรัพย์นานาทรัพย์ทั้งหลายก็ขอให้จงวินาศสันตินะคะ แล้วก็ขอบารมีคุณครูบาอาจารย์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าเกณฑ์ชะตาจงบันทึกความดีของข้าพเจ้าทั้งหลายนับแต่บัดนี้ ให้ข้าพเจ้าประกอบไปด้วยกรรมดีกรรมชอบ กรรมไม่ดีขอให้จงวินาศสันติ ข้าพเจ้าขอเร่งสร้างบุญนะคะ เพื่อชดใช้หนี้วิบากกรรมทั้งหลายที่ได้เคยกระทำหรือ มีวิบากกรรม ต่อดวงจิตดวงใดดวงหนึ่งสรรพสัตว์ดวงใดดวงหนึ่ง ก็ขอตัดเวรตัดกรรมนับแต่บัดนี้ขอนิส่งผลบุญในการปล่อยปลาณบัดนี้จงเป็นภาวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้บังเกิดปัญญาญาณให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนับแต่บัดนี้นะเจ้าค่ะสาธุหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์ร้ายเสนียดจันไรขอให้จงวินาศสันตินะจ๊ะสาธุค่ะ FC ทุกท่าน สาธุมาปล่อยปลากันเถอะ ช่วยหน่อย
อ่ะช่วยเลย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 
ช่วยทีมงานยกเลยครับ โอ้ยกไม่ไหว
ตรงนู้นได้ไหม
ได้ไหม
มันจะมีตัวหนึ่งชอบชูคออยู่ ในกะละมังเมื่อกี้
เออตัวเขา มาพ่อจะถือสิ
ปลาไหลหรืองูครับ
อะไร
ปลาไหลมาขอบคุณใช่ไหม ขอบคุณเนาะ
อืม